โอเคครับ เราก็มา ตีปลาหมายข้างทางกันนะครับ ข้างทางจริงๆเลยนะครับ ดู รถจอดนี่เลยนะครับ หมายข้างทางนะครับ ลองดูกัน เป็นหมายข้างทางที่ ถูกน้ำท่วมนะฮะ น้ำมันท่วมมานะครับ แล้วเราลองมาตีกัน เสียงรถวิ่ง ดีจังเลยนะครับ โอ้ มีตัวครับ มีตัว มีตัว กัดไว้ มันตามมานะครับ ไม่ได้กัด ตีไปตามร่อง รถเกี่ยวอะครับ มีตัวก็น่าจะกัด ตีตามร่องรถเกี่ยวครับ น่าตีมากเลยฮะ มีตัวก็น่าจะกัดเลยนะครับ หมายสวยนะครับ เป็น นาน้ำท่วมนะครับ ตอนนี้ใช้กบสายนะครับ ตีว่าผมมีเหยื่อ ติดมาในรถนะครับ ลุยเลยนะครับ ลุยกันอย่างนี้นี่ได้นี่นะฮะ โอ้ กัดนะครับ กัด กัดไม่อยู่นะครับ มันต้องใช้เหยื่อยางนะครับ แบบเนี้ย แนะนำให้ใช้เหยื่อยางดีกว่าเลยอะ เหยื่อยางมันจะกัดแล้วมันมีโอกาสที่จะส่งสายแล้วมันก็จะโดนง่ายฮะ นี่เราต้องโอ้โห บางครั้งก็กัดไม่โดนบ้างอะไรบ้างแต่กบยางฮะค่อนข้างที่จะชัวร์เลยนะครับถ้าตีปลา ช่อนนาอย่างเงี้ย ที่ผมผ่านมาเห็นพอดีนะครับ ข้างทาง น้ำสวยๆอุ้ยอะไรน้ำนูนๆน่ะ น้ำสวยๆก็ลอง จอดรถมาตีดูนะครับ มาลุ้นกันครับว่ามันจะมีตัวไหม กัดทีเดียวเองนะครับ แล้วก็มีอาการ หลายทีอยู่นะฮะ ตีสุ่มๆไปเรื่อยนะครับ มีตัวมันต้องกัดดิครับ เราเชื่อแบบนั้นนะฮะ อยู่ที่ว่ามันจะกัดหรือว่าไม่กัดนั่นแหละครับ ที่พยายามให้ตรงร่อง ร่องอ่า ร่อง ล้อรถเกี่ยวครับ จะมีโอกาสมากเลยนะฮะ ปลามันวิ่งนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นปลาอะไร นี่ครับมันมีปลานะฮะ นี่ครับโดนแล้วฮะผมบอกแล้วถ้ามีตัวก็โดนนะครับเห็นไหม นี่ฮะช่อนนานะครับ ช่อนนาของแท้นะครับนี่ เห็นไหมโอ้โห กว่าจะได้ตัวนะครับ <laughs> มันหายากนะครับช่วงนี้ก็ ขออนุญาตปล่อยแล้วกันเพราะว่ามัน ตัวมันก็อ้วนแหละครับแต่ว่าตัวมันยังเล็ก ก็ปล่อยแล้วกันนะครับเพราะว่า มัน ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าช่วงนี้ ปลาหายาก ปลาหายากนะครับ แล้วก็ ให้มันไปโตๆกว่านี้อีกหน่อยแล้วกัน หืม อาจจะ ดูว่าเสียวหน่อยนะครับ ผมไม่ได้มีครีมลงมาจากรถนะฮะโอ๊ย อืม รอดครับยังไงก็รอดอยู่แล้ว เพราะว่ามัน อืมน่าจะรู้ว่าเสียวแน่ๆค่อยๆแล้วค่อยๆแล้ว โอ้โหผม ผมว่าผมปล่อยไม่ได้แล้วแหละตัวเนี้ย มันเจ็บนะครับเจ็บเลยขอปิดภาพแล้วกัน มันมันเจ็บนะครับผมปล่อยไม่ได้ อือหือ ปลามันเจ็บนะครับผมเลย ขอไม่ปล่อยแล้วกันเพราะปล่อยไปเสี่ยงที่มันจะ ตายมีสูงเลยนะฮะผมก็ไม่ปล่อยดีกว่า นะครับ แต่เราปล่อยไปเหมือน เนาะทุกคนน่าจะเข้าใจอยู่นะฮะ ว่ามันเป็นยังไง กลัวปล่อยไปแล้วมันจะไม่รอดแล้วมันจะมายังไงอะ เรามันทำให้เราไม่ค่อยสบายใจครับเอาไป ต้มยำทำแกงกินจะดีกว่าจะมีประโยชน์กว่าปล่อย ปล่อยให้มันตายฟรีๆครับ นะลองหาตัวต่อไปดู มันต้องมีอีก เพราะว่าหมายมันสวยนะครับ ไม่ขึ้นน้ำไปแล้วกบ เสียงกัดลูกปลาตรงไหนครับ เห็นไหมช่วยผมดูหน่อย เสียงกัดลูกปลาตรงไหน ถ้าเสียงกัดลูกปลาแบบนี้นะครับในน้ำแบบนี้เราตีไปตรงนั้นเลยครับ มีโอกาสที่จะกัดเราสูงมาก ผมหา แหล่งเสียงไม่เจอนะฮะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันกัดตรงไหน หาแหล่งที่มาของเสียงไม่ ไม่เจอครับ ก็เลยไม่รู้ เดินไป เป็นพื้นที่น้อยๆเองนะครับตรงนี้ เห็นน้ำมันท่วมนะครับผมก็เลยจอดรถตีนี่ฮะ ไม่รู้ว่าอะไร มัน น้ำนูนๆนะครับเราก็ ไม่แน่ใจอะไรเราก็ส่งเหยื่อถามไหม นะฮะวิ่งหนีเหยื่อครับไม่รู้ว่าเป็นปลาอะไร แต่ไม่น่าใช่ปลาช่อนนะครับถ้าเป็นปลาช่อนน่าจะกัดเหยื่อของเราไปแล้วนะครับ ปีนี้น้ำน้อยมากเลยนะครับ จากที่หวังที่ฝันว่าอยากจะตีปลาช่อนนา ก็ นี่นะฮะได้ตีแล้วครับ แต่ก็ ปีนี้ดูแล้วน้ำไม่น่าท่วมนะครับ ไม่น่าท่วม เขตอำเภอชุมแสงเนี่ยปกติน้ำจะท่วมแทบจะทุกปีเลยนะครับ แต่ปีนี้ ไม่น่าท่วม มีตัวก็โดนนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะโดนหรือว่าไม่โดน ปลานาแท้ๆเลยนะครับปลาช่อนนาแท้ๆเลยครับดูได้ ตีสุ่มไปเรื่อยครับ มีตัวก็กัดนะครับ ได้ปลาไม่ได้ปลาไม่ซีเรียสครับขอแล้วขอได้ตกปลานะครับ แล้วอากาศดีด้วยนะครับวันนี้ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ ปลาอะไรมันวิ่งน้ำนูนเลยนะครับ วิ่งหนีเหยื่อนะฮะปลานิลหรือเปล่าครับ ท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกหน่อยว่ามันคือปลาอะไรวิ่งหนีเหยื่อนะฮะ โอ้โหทะลื่นนี่หาเลยนะครับตรงนี้ โอ้ย ดีซียังฟู่นะฮะ สวนลมครับแล้วกบสายมันเป็นกบที่แบบ ตัวนี้มันโต้ลมนะฮะมันต้านลมมันเลยไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่ น้ำที่ท่วมนานี่ครับมันไม่ใช่น้ำแบบ น้ำท่วมทั่วไปนะมันเป็นน้ำฝนธรรมดานะครับ ที่มันท่วมบริเวณนี้เท่านั้นนะฮะ ไม่ได้ท่วมเป็นพื้นที่จังหวัดไม่ได้เป็นอำเภอนะครับ ปลาหายากจริงๆเลย ตีไปเรื่อยนะครับ เราตีเหยื่อปลอมนะครับ เปลี่ยนเหลี่ยมเปลี่ยนเหลี่ยม เปลี่ยนเหลี่ยม รถเรายังจอดอยู่ข้างบนอยู่เลยฮะ ผมสตาร์ทเครื่องไว้ด้วยครับ ห่างรถไม่ได้ครับเพราะมันเป็นเส้นหลัก ตีตาม ช่องเหมือนเดิมนะครับ มีตัวก็ตูมนะครับ มันจะตูมหรือว่าไม่ตูม มีมดด้วย ในปลาที่เราตกได้นะครับเมื่อกี้นี้ นี่ฮะ ตอนแรกว่าจะปล่อยนะครับแต่ผมขอเปลี่ยนใจแล้วไม่ปล่อยนะครับเพราะว่ามันเจ็บนะครับ มันเจ็บก็เลยไม่ปล่อยดีกว่าแนะนำนะครับ ท่านผู้ชมที่อยากจะปล่อยปลานะตกได้แล้วอยากจะปล่อยนะครับเพราะว่า เราต้องมี อุปกรณ์ครบมือนะครับอย่างเช่นพวก ครีมนะครับ gripper ที่เป็นแบบพลาสติกนะครับที่จะจะไม่ให้ปลามันช้ำนะครับถ้าเป็น gripper อย่างที่ผมใช้เนี่ย ปากปลามันจะช้ำนะครับแล้วก็จะ มีโอกาสที่จะเป็นแผลที่ปากได้นะครับ โอเคครับ ขอปิด คลิปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเจอข้างทางใหม่เดี๋ยวผมจะถ่ายใหม่นะครับ